มาชมกอไผ่อีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เป็นกอไผ่ บัวผันเรียกกอไผ่ ไม้ตรงเหมือนกันนะกอไผ่หวานค่ะ กอไผ่หวานนะคะ ลำต้นก็ใหญ่อวบอ้วนนะคะ ถ้าเรียกชื่อผิดก็บอกด้วยนะคะบัวผันไม่รู้ชื่อนะคะ ก็เรียกกอไผ่หวานค่ะ ก็อยู่ที่บ้านนี้เลยนะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นทางออกค่ะพี่น้อง ก็ทางออกพอเป็นทางเข้าด้านหลังบ้านค่ะ นี่นะคะ ก็สวยนะคะ ไปวิวสูงค่ะ มีความสูงนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาไปเป็นลำเนาะ เขาก็จะได้ลำเนาะเราหน่อไม้เราก็จะไม่กินค่ะ ถ้าเราไม่กินเขาก็จะแก่แล้วเราก็จะมีไม้ไผ่ ป้องใหญ่ๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ไว้เอาไปใช้เป็น จักสานก็ได้นะคะ ใช้จักสานก็ได้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็ที่บ้านก็จะเอาไปสานสุ่มเนาะ สานสุ่มคือจังใดล่ะ คือสุ่มไก่นะคะ ก็ส่วนมากก็จะเอาไปสานสุ่มไก่ แล้วก็เอาไปทำ อย่างอื่นก็คือเอาไป ล้อมรั้วล้อมรวดนะคะ ส่วนที่เหลือก็สามารถที่จะนำมาคัดกัน แล้วก็ เป็นลวดลายสวยๆงามๆไว้ทำอย่างไรล่ะ ก็ไว้ปลูกผักสวนครัวนะคะ ล้อมไก่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นวิวสวยๆนะคะ วิว ค่ำแล้วนะคะ ก็เป็นอยู่บ้านนี่แหละค่ะ อยู่ข้างหลังบ้านนะคะ วิวข้างหลังบ้านค่ะ ก็จะอยู่นี่เลยนะคะ ก็จะเป็น ลมพายุมา ก็มาพัดบ้านดินสังกะสีร่วงหลุดออกมาเลยนะคะ ลมแรงค่ะ แล้วก็มาพัดกอไผ่ของเราเอ็นไปนะคะ มีอยู่หลายกออยู่นะคะ มีหลายกออยู่นะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ ใช้งาน ใช้ลำเขานะคะลำไม้ไผ่ แล้วก็หน่อไม้เราก็มีประโยชน์กินได้ เป็นอาหารเป็นพืชผักนะคะ เป็นทำเป็นอาหารทำกับข้าว หลากหลายแล้วแต่พี่น้องจะทำนะคะ หน่อไม้ตัวนี้ไม่ได้ต้มนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอาไปผัดเลยก็ได้นะ เพราะเป็นหน่อไม้หวานค่ะ ถ้าจะนำไปผัดก็ผัดได้เลยค่ะ ก็ปอกเปลือกออกนะคะ เปลือกเขาก็จะมีห่อหุ้มอยู่เป็นชั้นๆค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกออกมาแล้วก็สามารถที่จะเอาไปผัดเป็น อาหารแทนผักได้เลยนะคะ แต่บัวผันถ้านั้นก็ถ้าไปต้มก่อนก็จะดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ส่วนที่ขมนิดนึงนั้นหลุดออก เด็กๆก็จะทานหวานอร่อยนะคะ ทานเล่นแทนผักได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องมาชมกอไผ่หน่อไม้ไผ่หวานกับบัวผันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า โชคดีมีชัยนะคะ